สวัสดีครับ เจอกับผมช่อง Top Sen Head นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Brain Out ชิ้นไหนใหญ่สุด มันแน่อยู่แล้ว แตงโม เห็นป่ะ มีกี่ตัวครับ นับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8เอ้ยอะไรเนี่ย มีทั้งหมด8ตัว ผิดได้ไงอ่ะ หรือว่าผมโง่วะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9อ๋อไอเปรต9ตัว ชิวๆ ใครสูงสุด ใครครับ ฮะ พระอาทิตย์ เก่งแล้วเราอะ หาแตงโมที่ไม่เหมือนกับชิ้นอื่น ชิ้นไหน เรียกมาเลย ฮะ ชิ้นที่3ได้ เดี๋ยว 3ไหน3ล่าง3บน 3บน มั่ว กลาง ได้ ไม่ใช่ อ่ะ อันนี้นี่ใช่แน่ๆ เฮ้ย ผิด ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง ผิดอีกแล้ว ผิด ฮะ เดี๋ยว เห็นไหมครับ มีอะไรอยู่ข้างหลังแตงโมที่ตรงกลางข้างบน ใช่แน่ๆนะ ใช่จริงด้วย จึ๊บ Amazing เก่งโพด กรงเล็บแมวเหมียวอันไหนคล้ายกับ กรงเล็บลูกแมวที่สุด อันนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันไหนอ่ะ What the fuck What the fuck กดตรงกลางไม่เสียใช่เฉยเลย ลุงบอกอะไร คำถามนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะ หากองไฟใหญ่ที่สุด อันนี้ ก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทำยังไงรู้ไหม รวมกับแม่งไปเลย ทุกคนถือคบไฟเปลวเพลิงอันร้อนระอุ รถจอดอยู่ที่เลขไหน 9มันง่ายเกินไปอะครับ ปลุกนกฮูก ปลุกไงวะ ใช่แน่ ไปข้างล่าง ตอนต่อไปเลย10คะแนน10เลยก็ไม่ได้ว่ะ20 20ก็ไม่ได้50 50ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ ไอ้นี่มันหัวหมอนะไอ้เนี่ย คะแนนเต็ม หากคุณชอบแอปนี้ให้คะแนนเป็นกำลังใจพวกเราหน่อยนะ ได้หลังจบคลิปนี้กันเดี๋ยวให้คะแนน ข้าง โฆษณามา ปิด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  เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ แค่นี้ช่องก็น้อยพูดตามน้อยอยู่แล้วยังจะมาติดลิขสิทธิ์เพราะเพลงอีกอะ ไปไกลๆซะ ข้างล่างมีอะไรที่กินไม่ได้ ที่กินไม่ได้ก็ต้องเป็นรัง แม่ไก่ เห็นไหมล่ะ คิดไปถึงก็สิ คิดไม่ถึง อันไหนไม่ใช่ไอศครีม ทำไงวะ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ ไม่ใช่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  อันไหนไม่ใช่ไอศครีม ยอมแพ้ละเฉลยคำตอบเถอะ โฆษณาอีกแล้ว
เซ็งว่ะแกมือถือเงินหมดแล้วอะเล่นเน็ตไม่ได้โคตรเซ็งเลยอะเฮ้ยแกรอแป๊บเดี๋ยวฉัน
อีกแม่ง แล้วก็รอไป รอไป รอไป 14 วิเองรอไปเถอะ อย่าเร็วมาก รอไป เฮ้ยมันก็นานเกินไปได้เวน มาแล้ว มันใช้ยังไงอ่ะ อ๋อ คือข้างล่าง แต่พระอาทิตย์ไว้ตรง กลาง ไว้ตรงไอติม เจ็บกันนะเนี่ย ขี้ ฉันจะคิดถึงข้อนี้เมื่อฉันกินไอศครีม หาสีที่เข้มที่สุด อ๋อ เข้มที่สุด ก็หัวข้อแม่งไงล่ะ Brain out สมชื่อ สมอง
Here we
ก็ไปดู เรื่องตอนนี้ Goodbye นับเส้นผม 1 2 3อ่ะไม่ใช่เกมมันนี้สิ เห็นหรอว่าเราเนี่ย ต่อไปเลย3เส้น 3เส้น ถูกเฉย ตอนนี้เด็กเริ่มใส่วิกกันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ อุ๊ยเสียงเหนือเลย ช่วยให้เป็ดน้อยกินนะได้ ทุย ดื่มน้ำ ไม่ใช่ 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 น้ำอยู่บนฟ้าอย่างนี้ก็ต้อง ลากเป็ดไป ลาก ลาก ไปบนน้ำมันต้องช้าๆทำถนอมอย่าทำเร็วถ้าทำเร็วมันก็จะแบบนี้แหละ ผิด ฉันนึกอีกเรื่อง เกี่ยวกับการดื่มน้ำ ออกมาแล้ว
บอกพี่ว่าจะหาเงิน500
โฆษณาอีกแล้วว่ะ
บาทได้ยังไง ก่อนอื่นเลยกลับบ้านไปหา
ไปไกลๆส้นตีนกูเกลียดโฆษณาที่นี่ อย่ากด อุ้ยมือโดนว่ะ อยากกด What? อุ้ย อันนี้ไม่รู้ ไม่เก่งทางคณิตศาสตร์ เฉลยเลย 11 อัน อย่าบอกใครนะผมโง่คณิตศาสตร์อะ
But that's alright. Hush.